โมเมนต์หวานน่ารักว่าที่เจ้าบ่าวเวียร์วิกกี้ไม่ได้มีรูปคู่แต่อยู่ด้วยกันทุกที่ ไม่ใช่แค่ฝ่ายหญิงที่โชคดีเท่านั้นส่องโมเมนต์ความหวานความน่ารักของว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างเวียร์วิกกี้ไม่ได้มีรูปคู่แต่อยู่ด้วยกันทุกที่ ไม่ใช่แค่ฝ่ายชายที่โชคดีเผยโมเมนต์ว่าที่เจ้าสาวดูแลว่าที่เจ้าบ่าว ก็นับวันถอยหลังเข้าสู่พิธีวิวาห์วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมีโมเมนต์หวานๆของพระเอกเวียร์ศุกลวัฒน์ กับวิกกี้ว่าที่ภรรยา นอกจากหนุ่มเวียร์นั้นจะเพิ่งปล่อยภาพและแคปชั่นสุดซึ้งสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายให้กับเจ้าสาว โดยหลายคนนั้นแสดงความคิดเห็นมากมายต่างก็อิจฉาว่าที่เจ้าสาว แต่ก็มีโลกโซเชียลออกมาแชร์ภาพน่ารักน่ารักหลายโมเมนต์ทั้งว่าที่ภรรยาดูแลว่าที่สามีเป็นอย่างดี ทั้งภาพหนุ่มเวียร์เปิดกล่องอาหารและข้อความหวานๆพร้อมกับบอกว่า thank baby และอีโมจิยิ้มแก้มแดงสุดแฮปปี้นอกจากนั้นแล้วยังเผยโมเมนต์ที่หลายคนนั้นยังไม่เคยเห็น แม้เวียร์จะไม่ได้โพสต์ภาพคู่กับวิกกี้ว่าที่ภรรยา แต่ปรากฏว่ามีภาพน่ารักของทั้งคู่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาในโอกาสสำคัญสำคัญต่างๆงานนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันล่วงหน้าเลยจ้า